ไกด์ภาษาแต้จิ๋วเรียกว่าอะไรนะคะ ใครทราบ ไกด์ภาษาแต้จิ๋ว ดียังเอ่ยใจ เจ๊กุย
เหลาอิว
ไม่ใช่ ทำไมเสียงผิดนิดเดียวความหมายเปลี่ยนนะคะต้องเรียกเต่าอิ่ว เต่าอิ่วอ่ะแต่ถ้าเกิดเจ๊กุยบอกเต่าอิ่วคืออะไรคะน้ำมันถั่วอ่า ไม่ใช่ไกด์นะต้องบอกว่าเต่าอิ่ว เต่าอิ่วเสียงต่ำๆนะเต่าอิ่วก็คือมัคคุเทศก์นะคะเต่าอิ่วแต่ถ้าเต่าอิ่วน้ำมันถั่วนะเห็นไหมมันเพี้ยนนิดเดียว เต่าอิ่วเขียนเต่าอิ่วเลยจื้อเจียจื้อเจียอ่ะเต่าอิ่วน้ำมันถั่วแต่ถ้าเต่าอิ่วไกด์ค่ะโอเคขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
คนที่อยากจะเรียนภาษาแต้จิ๋วเพิ่มเติมเพื่อสื่อสารในชีวิตประจำวัน ตอนนี้เราจะมีคอร์สเรียนภาษาแต้จิ๋วแบบตลอดชีพนะคะ มีการเรียนสดอาทิตย์ละ สอง ชั่วโมง ใครที่สนใจสามารถพิมพ์สนใจใต้คลิปนี้หรือทักเข้ามาได้เลยนะคะ